ผลงานแอสซิสต์สุดโหดกับทัพไอ้ปืนใหญ่ เป็นตัวหลักชุดแชมป์โลกกลับต้องมาถูกแฟนทีมชาติวิจารณ์อย่างหนัก จากสุดยอดเพลย์เมคเกอร์กลายเป็นนักเตะที่ไม่มีใครต้องการ เพชรซ้อมจ้อฟุตบอลคลับ ภูมิใจเสนอ เมซุตโอซิล อัจฉริยะที่โลกฟุตบอลปฏิเสธ ให้เสียงภาษาไทยโดย มินนี่เพชรซ้อมจ้อ ถึงเวลาเข้าสู่บทใหม่ในชีวิตของเมซุตโอซิล ฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ กับอาร์เซนอล จากจอมทัพแห่งเบนาเบลสู่ราชาแห่งเอมิเรตคนใหม่ วันนั้นเขาไม่ได้มาแค่เปลี่ยนทีม เขามาเพื่อเปลี่ยนจิตวิญญาณของทั้งสโมสร ตำแหน่งหลักก็คือเพลย์เมคเกอร์กลางในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของอาร์เซน เวนเกอร์ โดยจะเล่นร่วมกับกาโซล่า แรมซี่ วิลเชียร์ โรซิกี้ ชิลู โอซิลเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันสิบสาม ที่อาร์เซนอลพบกับซันเดอร์แลนด์ โดยเขาได้แอสซิสต์ให้กับชิลูในนาทีที่ สิบเอ็ด หลังจบเกมสื่ออังกฤษพาดหัวข่าวว่าโอซิลเหมือนกับอยู่ที่นี่มาแล้ว สาม ปี โอซิลบาดเจ็บต้นขาในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนทำให้ฟอร์มสะดุด แต่ก็กลับมาได้ในช่วงนัดชิง เอฟ เอ คัพได้ทันเวลา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันสิบสี่ นัดชิงชนะเลิศฟุตบอล เอฟ เอ คัพ อาร์เซนอลพบกับฮัลซิตี้ โดยในนัดนั้นไอ้ปืนใหญ่ถูกนำไปก่อน ศูนย์ประตูต่อสอง แต่โอซิลก็คุมจังหวะเกมเชื่อมบอลแดนกลางจนตีเสมอและต่อเวลาเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อสอง พร้อมกับคว้าแชมป์แรกของสโมสรในรอบ เก้า ปี สรุปผลงานของเมซุตโอซิลในปีแรกกับอาร์เซนอล ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจบด้วยอันดับที่ สี่ ฟุตบอล เอฟ เอ คัพคว้าแชมป์ไปได้ ผลงานของโอซิลก็คือลงเล่นไป สี่สิบ นัดทำได้ เจ็ด ประตู สิบสี่ แอสซิสต์ ติดทีมยอดเยี่ยมของฟุตบอล เอฟ เอ คัพได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกในเดือนพฤศจิกายน ฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า กับอาร์เซนอล ผมไม่ได้มาเพื่อเล่นให้สวย แต่ผมมาเพื่ออาร์เซนอลกลับสู่ความสำเร็จอีกครั้ง เมซุตโอซิล ในปีนี้สิ่งที่น่าสนใจของไอ้ปืนใหญ่ก็คืออาร์เซนอลสามารถคว้าตัวอเล็กซิส ซานเชสจากบาร์เซโลนาเข้ามาสู่ทีมจนได้ แฟนๆ หลายๆ คนคาดหวังว่าโอซิลกับซานเชสจะเป็นคู่หูดูโอระดับโลก ในปีนี้เวนเกอร์เริ่มทดลองให้โอซิลไปเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายในช่วงต้นฤดูกาลเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับแรมซี่และกาโซล่า แต่สุดท้ายก็ยอมดึงกลับมาเล่นตรงกลางอีกครั้ง เพราะเห็นได้ชัดว่าถ้าไม่มีโอซิลอยู่ตรงกลางทีมจ่ายบอลไม่เดิน เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบสี่ โอซิลบาดเจ็บเข่าเกมไปเยือนเชลซีต้องพักรักษาตัวถึง สาม เดือนเต็ม กลับมาอีกทีก็ช่วงหลังคริสต์มาส ขณะที่เขาพักทีมมีปัญหาเกมรุกขาดไอเดียอย่างชัดเจน เกมนัดชิง เอฟ เอ คัพที่อาร์เซนอลพบกับแอสตันวิลล่า เกมนั้นโอซิลคุมเกมจนวิลล่าแตะบอลไม่ได้ในแดนของตัวเอง แม้จะไม่ได้แอสซิสต์โดยตรง แต่ก็มีส่วนร่วมกับทุกประตู สื่อหลายเจ้าบอกว่าโอซิลคุมจังหวะนัดชิงเหนือความนิ่งเหมือนนักมายากล ผลก็คืออาร์เซนอลเอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์พร้อมกับคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพไป สรุปผลงานก็คือในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจบด้วยอันดับ สาม ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตกรอบ สิบหก ทีม ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ที่ประเทศบราซิล โอซิลที่อยู่ในวัยเบญจเพสอายุ ยี่สิบห้า ปีช่วงพีคเต็มตัว เพิ่งคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพกับอาร์เซนอล โอซิลเป็นผู้เล่นตัวหลักของทัพอินทรีเหล็ก ภายใต้การคุมทีมของกุนซือจอมจกอย่างโยอาคิมเลิฟ โดยเขาจะได้เล่นร่วมกับโทนี่โครส มุลเลอร์ เคดิล่า และชไวสไตเกอร์ ในรอบแบ่งกลุ่มเยอรมันทำผลงานได้ดีเหลือเกิน และโอซิลเองก็มีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นด้วย แมตช์ไฮไลท์ก็คือเกมที่ถล่มเจ้าภาพไปอย่างเละเทะ เจ็ด ประตูต่อหนึ่ง ในเกมนี้โอซิลสร้างโอกาสไป สี่ ครั้งผ่านบอลแม่นยำ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับคุมจังหวะได้ทั้งสนาม ส่วนในนัดชิงชนะเลิศโอซิลลงเล่นเต็มเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที พร้อมกับจบด้วยการเป็นแชมป์โลกอย่างเต็มภาคภูมิ สถิติหลังจบทัวร์นาเมนต์ลงเล่นไป เจ็ด นัด ทำได้ หนึ่ง ประตู แอสซิสต์ หนึ่ง ครั้ง ผ่านบอลแม่นยำ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่มีส่วนร่วมกับเกมรุก สี่สิบ ครั้ง โยคิมเลิฟกล่าวไว้ว่า โอซิลคือฟันเฟืองที่ทำให้ระบบเราหมุน เขาเสียสละวิ่ง ถอยต่ำ และตัดสินใจไม่เห็นแก่ตัวทุกครั้ง ชไวสไตเกอร์บอกว่าเกมจะไม่สมดุลทันทีที่โอซิลไม่ได้ลง เขาทำให้เรามั่นใจว่าจะมีคนจ่ายบอลในจังหวะที่ต้องการ ฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ฟอร์มระดับพระเจ้า หากกองหน้าคมกว่านี้สถิติโลกคงกลายเป็นของเขา นี่คือคำพูดของโค้ชหลายคนในปีนั้น อาร์เซนเวนเกอร์ตั้งเป้าที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก แต่ตลาดนักเตะกลับไม่เสริมแนวรุกใหม่ โดยกองหน้ายังคงเป็นโอลิเวีย ชิลู ทีโอ วอลคอต และมหาเทพแดนนี่เวลเบก แต่แกนหลักในเกมรุกก็คือโอซิล อเล็กซิส แรมซี่ กาโซล่า ตำแหน่งของเมซุต โอซิลคือเพลย์เมคเกอร์หมายเลขสิบเต็มตัว ด้วยแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โอซิลมีหน้าที่สร้างโอกาสให้กับทีม พร้อมกับรับผิดชอบเตะมุมฟรีคิกคุมจังหวะเกม น่าจะรวมไปถึงการล้างห้องน้ำให้กับสโมสรด้วย แต่สิ่งที่ยากที่สุดคือการต้องจ่ายให้ชิลูวอลคอตกับท่านมหาเทพยิงประตูให้ได้ สำหรับสถิติสุดโหดในฤดูกาลนี้ก็คือการทำแอสซิสต์ เก้า นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก นี่ถือเป็นสถิติใหม่ โอซิลลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบห้า นัด ทำได้ แปด ประตูและแอสซิสต์ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง โดยแบ่งเป็นในพรีเมียร์ลีกเขาแอสซิสต์ไปได้ สิบเก้า ครั้ง โดยอองรีคือเจ้าของสถิติเดิมที่ ยี่สิบ ครั้ง ว่ากันว่าถ้ากองหน้าเป็นฮาแลนด์เขาคงทำลายสถิตินี้ได้อย่างแน่นอน เข้าสู่ฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด หลังจากฤดูกาลก่อนโชว์ฟอร์มเทพแอสซิสต์ไป สิบเก้า ลูกตึงๆ ในฤดูกาลนี้ผู้คนหวังว่าเขาจะคว้าแชมป์กับอาร์เซนอลได้มากขึ้น เวนเกอร์เสริมทัพด้วยแกรนิต ชาก้า มุสตาฟี ลูคัส เปเรส แต่ปัญหาหลักก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ไม่มีศูนย์หน้าคมระดับแชมป์ลีก ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม โอซิลทำผลงานได้ดีจนไปติดทีมยอดเยี่ยม และแมตช์ที่ยังตราตรึงใจของใครหลายๆคน ก็คือนัดที่ทัพไอ้ปืนใหญ่บุกไปเยือนลูโดโกเรตในรอบแบ่งกลุ่ม อาร์เซนอลต้องการชัยชนะเพื่อการันตีการเข้ารอบ ฝั่งเจ้าบ้านทำได้ สอง ประตูตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรก เป็นฝ่ายของแรมซี่และซาก้าช่วยกันตีเสมอ สอง ประตูต่อ สอง ก่อนจบครึ่งแรก จนกระทั่งมาถึงนาทีที่ แปดสิบเจ็ด โอซิลหลุดเดี่ยวทะลุแนวรับทั้งหมด จากนั้นเขายกบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูที่พุ่งออกมา กองหลังสองคนวิ่งมาขวางประตู โอซิลดึงจังหวะจนผู้เล่นแนวรับหัวสักหัวคว่ำพร้อมกับโชว์จิตใจอำมหิตชนิดที่ว่าฆ่าพระฆ่าเณรได้ เขายิงเข้าไปแบบนิ่มๆ ทำให้อาร์เซนอลการันตีการเข้ารอบไปได้ ในฤดูกาลนี้โอซิลลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบสี่ นัด ทำได้ สิบสอง ประตูมากที่สุดในชีวิตการค้าแข้ง โอซิลบอกกองหน้าไม่คมนักกูยิงเองก็ได้วะ แอสซิสต์ไป สิบสาม ครั้ง สร้างโอกาสยิง สี่สิบห้า ครั้ง ผลงานในพรีเมียร์ลีกพวกเขาจบอันดับ ห้า เป็นการหลุดโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีในฟุตบอล เอฟ เอ คัพ พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตกรอบ สิบหก ทีมแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกเละเทะ นี่คือเมซุตโอซิลเวอร์ชั่นที่ยิงเยอะที่สุดในชีวิต เขาเริ่มยืนหยัดด้วยขาตัวเองมากขึ้นทั้งยิงทั้งจ่าย ขณะเดียวกันเขาก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างในทีมอาร์เซนอลที่กำลังเปลี่ยนไป ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด หลังจากที่คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ แฟนบอลเริ่มมีความหวังใหม่อาร์เซน เวนเกอร์ต่อสัญญาไปอีก สอง ปี พร้อมกับกระแสเวนเกอร์เอาท์ยังคงมีต่อเนื่อง พร้อมกับข่าวลืออย่างหนักว่าโอซิลจะไม่ต่อสัญญาเช่นเดียวกันกับอเล็กซิส ซานเชส สโมสรไม่อยากเสียฟรีจึงยอมทุ่มค่าเหนื่อยให้กับโอซิลที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่ค่าเหนื่อยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร เมื่อเดือนมกราปี สองพันสิบแปด โอซิลเซ็นสัญญาใหม่ สาม ปี พร้อมกับค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ในฤดูกาลนี้โอซิลก็เริ่มมีอาการบาดเจ็บรบกวนเป็นบางช่วง บวกกับปัญหาโรคภูมิแพ้และกล้ามเนื้อ บางแมตช์เขาก็หายไปจากเกมเมื่อทีมโดนบีบเร็ว โอซิลก็เริ่มโดนวิจารณ์เรื่องไม่ช่วยเกมรับหายตอนทีมเป็นรองไม่เหมาะกับบอลอังกฤษ จนอาร์เซนเวนเกอร์ต้องออกมาปกป้องว่า คุณอยากได้ศิลปินหรืออยากได้คนไถนาในสนาม ผมเลือกศิลปินนะ เพราะเขาจะมอบบางสิ่งที่พิเศษให้กับคุณในฤดูกาลนี้โอซิลลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบห้า นัด ทำได้ ห้า ประตูพร้อมกับ สิบสี่ แอสซิสต์ แล้วนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับ อาร์เซน เวนเกอร์ประกาศล่วงหน้าว่าจะลงจากตำแหน่งหลังจากจบฤดูกาล โอซิลถึงกับโพสต์ข้อความซึ้งในโซเชียล Thank you for believing in me, boss. เอาภาษาไทยเถอะ ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวผมครับเจ้านาย คุณนำผมมาที่นี่ คุณยืนหยัดเคียงข้างผม และทำให้ผมเป็นอย่างที่อาร์เซนอลเป็น เมซุต โอซิลกลายเป็นเจ้าชายแห่งเอมิเรตสเตเดียมด้วยค่าเหนื่อยมหาศาล แต่ทีมไม่ดีพอให้เขาเปล่งประกายได้เต็มที่ และการที่อาร์เซน เวนเกอร์จากไปก็เปรียบเสมือนการสูญเสียคนที่เข้าใจเขาที่สุด เขาอยู่ในจุดสูงสุด แต่ก็เริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ ในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่ประเทศรัสเซีย ก่อนฟุตบอลโลกไม่กี่สัปดาห์โอซิลและอิมคายกุนโดกัน ทั้งสองมีเชื้อสายตุรกี ไปถ่ายรูปคู่กับเรเจป ไตยิป แอนโดอัน ประธานาธิบดีของตุรกี เขาโดนสื่อเยอรมันโจมตีว่าไม่เหมาะสมไม่แสดงความภักดีต่อชาติ การเมืองไม่ควรมาอยู่ในฟุตบอล ทั้งๆที่โอซิลไม่ได้พูดหรือแสดงท่าทีใดๆในการเมืองเลย เยอรมนีอยู่กลุ่ม เอฟ ร่วมสายกับเม็กซิโก สวีเดน และเกาหลีเหนือ สื่อทุกสำนักเห็นตรงกันว่าเยอรมันเข้ารอบแน่นอน นัดที่ระยำใจที่สุดก็คือนัดที่พ่ายให้กับเกาหลีใต้ไปศูนย์ประตูต่อสอง นี่เป็นนัดที่โอซิลกลับมาเป็นตัวจริง ครองบอลได้มากแต่จังหวะสุดท้ายไม่คม เยอรมนีบุกแหลกแต่ยิงไม่ได้สุดท้ายเสียสองประตูในช่วงทดเจ็บ นี่เป็นการตกรอบแรกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด โอซิลนั่งทรุดลงบนสนาม แฟนบอลบางส่วนตะโกนโห่ใส่ หลังจากทีมตกรอบโอซิลถูกสื่อเยอรมันรุมวิจารณ์อย่างหนักว่าขาดความทุ่มเทไม่มีใจให้ทีมชาติ เลือกตุรกีมากกว่าเยอรมนี ซึ่งจากข้อกล่าวหาทั้งหมดนี้ไม่มีแม้แต่หลักฐานหรือเหตุผลรองรับเลย ฝ่ายทางด้านของเดฟเบสมาคมฟุตบอลของเยอรมัน ไม่ออกมาปกป้องเขากลับปล่อยให้กระแสเหยียดลามไปเรื่อยๆ จนในท้ายที่สุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันสิบแปด เมซุต โอซิลออกแถลงการณ์ประกาศเลิกเล่นทีมชาติเยอรมนี ข้อความอันโด่งดังที่สุดก็คือ ผมเป็นเยอรมันตอนที่เราชนะ และกลายเป็นผู้อพยพทันทีที่ทีมเราแพ้ ผมให้เกียรติเสื้อทีมชาติเสมอ แต่เดฟเบไม่เคยปกป้องผม ผมไม่สามารถเล่นให้กับประเทศที่ไม่เคารพผมได้อีกต่อไป โอซิลโดนชื่นชมจากแฟนบอลทั่วโลกและโดนด่าอย่างหนักในเยอรมนีบางกลุ่ม นักเตะอย่างเนวิน ซูโบติช เทียรี่ อองรี เจโรม บัวเต็งออกมาสนับสนุนเขาด้วยนะตอนนั้น แต่เดฟเบไม่ออกมาขอโทษแม้แต่น้อย หลังเหตุการณ์นี้คำว่าเหยียดเชื้อชาติในฟุตบอลวงการเยอรมันกลายเป็นหัวข้อถกเถียงระดับประเทศ โอซิลเลือกเล่นให้กับทีมชาติเยอรมนีแม้มีสิทธิ์เลือกตุรกี เริ่มจากทีมชาติ ยู สิบเก้า เลื่อนขึ้น ยู ยี่สิบเอ็ด ทันที ในยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด ปี สองพันเก้า โอซิลยิงหนึ่งจ่ายสองในนัดชิงชนะเลิศ เยอรมนีถล่มอังกฤษไป สี่ ประตูต่อศูนย์ คว้าแชมป์ยุโรป ยู ยี่สิบเอ็ด ได้ พร้อมกับฉายาที่ว่าเด็กเทพหมายเลขสิบคนใหม่ของเยอรมัน วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันเก้า เป็นการประเดิมทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี และเบิกสกอร์แรกในนามทีมชาติในนัดที่ สาม เท่านั้น กลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟนบอลทันทีเพราะวิสัยทัศน์การจ่ายบอลที่เหนือวัย ฟุตบอลโลกครั้งแรกเกิดขึ้นในปี สองพันสิบ ที่แอฟริกา เป็นตัวจริง เจ็ด นัดยิง หนึ่ง จ่าย สาม ทีมเยอรมนีจบด้วยอันดับที่ สาม เขาได้รับเลือกเข้าทีมยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์ ศึกฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง เยอรมนีเข้าถึงรอบรองแพ้ให้กับอิตาลี โอซิลยิง หนึ่ง จ่าย สาม ตลอดทัวร์นาเมนต์ ได้ Man of the Match สาม เกมติด ได้รับเลือกให้ติดทีมยูโร สองพันสิบสอง ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ที่บราซิล ลงสนาม เจ็ด นัด ยิง หนึ่ง จ่าย หนึ่ง ทัพอินซิเล็กจบด้วยตำแหน่งแชมป์โลกสมัยที่ สี่ ฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก เยอรมนีเข้าถึงรอบรองพ่ายให้กับฝรั่งเศส โอซิลยิง หนึ่ง จ่าย หนึ่ง ผ่านบอลสำเร็จไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพลย์เมเกอร์ที่สร้างโอกาสมากที่สุดในยูโร สองพันสิบหก ในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่ประเทศรัสเซีย เยอรมนีตกรอบแรกด้วยอันดับบ๊วยของกลุ่ม โอซิลโดนวิจารณ์อย่างหนักเรื่องรูปกับประธานาธิบดีตุรกี โดนกล่าวหาว่าไม่ทุ่มเท สมาคมฟุตบอลเยอรมันไม่ปกป้อง สุดท้ายประกาศเลิกเล่นทีมชาติในวัยเพียง ยี่สิบเก้า ปี สถิติการรับใช้ชาติของโอซิลตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบแปด ลงเล่นไป เก้าสิบสอง นัด ทำได้ ยี่สิบสาม ประตู แอสซิสต์มากกว่า สี่สิบ ครั้ง ได้แชมป์ฟุตบอลโลก หนึ่ง สมัย ติดทีมยอดเยี่ยมทัวร์นาเมนต์ใหญ่ถึง สาม ครั้ง ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมทีมชาติถึง ห้า ปีติดต่อกัน มาถึงฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เมื่อเวนเกอร์อำลาทีมไป อูไน เอเมรี่เข้ารับตำแหน่งเฮดโค้ชแทน อาร์เซนอลเปลี่ยนสไตล์จากครองบอลเนียนตาเป็นเพรสซิ่งสปีดเกม โอซิลที่เพิ่งจะอำลาทีมชาติเยอรมันหลังจบฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด พร้อมโฟกัสกับสโมสรเต็มที่ แต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาถูกลดบทบาทกลายมาเป็นตัวเลือกสำรองแบบไม่มีเหตุผลชัดเจน เอเมรี่เคยบอกว่าอยากให้โอซิลเล่นเกมรับมากขึ้น โอซิลถูกดรอปจากเกมสำคัญหลายครั้งไม่มีคำอธิบาย หลายแมตช์ถูกถอดชื่อออกจากทีมแม้ไม่มีอาการบาดเจ็บ มีข่าวว่าโอซิลเถียงกับโค้ชในการซ้อมเรื่องบทบาทการเล่น และเขาเริ่มหลุดจากทีมบ่อยขึ้นแม้จะฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาโอซิลเริ่มดูไร้อารมณ์ระหว่างเกม เริ่มถูกแยกซ้อม แฟนบอลแตกออกเป็นสองฝ่าย มีทั้งฝ่ายที่สนับสนุนเขาและเห็นด้วยกับโค้ชเอเมรี่ ผลงานของโอซิลในฤดูกาลนั้นก็คือลงเล่นไป สามสิบห้า นัดจากทุกรายการ เป็นตัวจริง ยี่สิบสี่ นัด ทำได้ หก ประตู แอสซิสต์ได้เพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้น และมีมากถึง สิบสาม นัดที่เขาไม่ถูกส่งชื่อ นี่คือสถิติที่ต่ำที่สุดของเขานับตั้งแต่เล่นให้กับไอ้ปืนใหญ่ อาร์เซนอลจบด้วยอันดับที่ ห้า พร้อมกับมือเปล่า เมซุตโอซิลยังคงมีคุณภาพในสนาม แต่กลายเป็นคนที่ระบบไม่ต้องการ ถูกลดบทบาทจากซูเปอร์สตาร์สู่ตัวสำรอง ถูกมองว่าค่าเหนื่อยสูงแต่ไม่มีประโยชน์ ทั้งๆที่ยังมีเวทมนต์ในเท้าซ้ายอยู่ นี่คือปีที่เขาเริ่มแสดงออกถึงความเฉยชาอย่างชัดเจน หรือนี่จะเป็นความเฉยชาคือการบอกลาโดยไม่ต้องออกเสียงใดๆ ฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ อูไน เอเมรี่ยังเป็นเฮดโค้ชต่อ ข่าววงในระบุว่าโอซิลกับเอเมรี่ไม่ได้คุยกันโดยตรงมานาน สโมสรพยายามขาย แต่ด้วยค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ทำให้ไม่มีใครกล้าซื้อ โอซิลก็ยืนยันว่าจะอยู่ต่อและสู้เพื่อทีม แต่ผลก็คือเขาหลุดจากทีมแม้ไม่ได้บาดเจ็บ และแล้วเรื่องใหญ่ก็เกิดขึ้น เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า โอซิลได้โพสต์ใน ไอ จี และ Twitter เขาประณามการปฏิบัติต่อชาวมุสลิมอุยกูร์ในประเทศจีน พี่น้องมุสลิมของเราโดนฆ่า โดนข่มเหง แต่โลกกลับเงียบ ผลที่ตามมาก็คือสื่อจีนถอดแมตช์อาร์เซนอลออกจากรายการถ่ายทอดสด จนอาร์เซนอลต้องออกแถลงการว่านี่คือความเห็นของโอซิลเป็นการส่วนตัวไม่เกี่ยวกับสโมสร โอซิลโดนดรอปจากทีมทันทีอีกหลายสัปดาห์ ข่าวลือหนาหูว่าบอร์ดไม่พอใจที่เขาทำให้ทีมเสียผลประโยชน์ด้านธุรกิจ ด้วยความอีลุงตุงนางของสโมสรจักอะไรเป็นอะไร เดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า อูไน เอเมรี่โดนปลด ลุงเบิร์กอดีตนักเตะของสโมสรคุมทีมชั่วคราว โอซิลก็ได้กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริง เดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า มิเกล อาร์เตต้าเข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ โอซิลก็ได้ลงเล่นตัวจริงช่วงแรกๆ เพราะอาร์เตต้าบอกว่าอยากใช้ประสบการณ์ของเขา แต่ช่วงรีสตาร์ทหลังโควิด ช่วงเดือนมิถุนาคมปี สองพันยี่สิบ โอซิลไม่มีแม้แต่ชื่อบนม้านั่งสำรองทุกนัดจนจบฤดูกาล อาร์เตต้าบอกแค่สั้นๆว่าผมเลือกนักเตะที่เหมาะกับแผนของผม โอซิลก็ไม่ได้โพสต์เชิงดราม่าอะไรแค่โพสต์ว่าผมพร้อมเสมอถ้าเธอต้องการ อีอี ในฤดูกาลนี้โอซิลลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบสาม นัด เป็นตัวจริง สิบแปด นัด ทำได้ หนึ่ง ประตู แอสซิสต์ไป สาม ครั้ง เกมที่ชื่อหลุดจากทีมถึง สิบแปด นัด ช่วงหลังโควิดรีสตาร์ทลีกไม่ได้ลงเล่นแม้แต่วินาทีเดียว อาร์เซนอลจบด้วยอันดับที่ แปด แต่ก็ยังได้แชมป์ เอฟ เอ คัพ โอซิลกลายเป็นนักเตะที่ค่าเหนื่อยแพงที่สุด แต่แทบไม่ได้ลงเล่นเลย สถิติทั้งปีแทบไม่มีไฮไลท์ เขายังอยู่ที่ลอนดอนทุกวัน ฝึกซ้อมทุกวัน เล่นเกมฟีฟ่าทุกคืน แต่ในสนามจริงไม่มีใครเห็นเขาเลย ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ในฤดูกาลก่อนโอซิลไม่ได้ลงแม้แต่นัดเดียวหลังโควิด แฟนบอลเริ่มติดแฮชแท็ก ฟรีโอซิล อาร์เซนอลคว้าวิลเลียม ปาเตและเซบายอสมาแข่งตำแหน่งตรงกลาง อาร์เตต้าบอกว่าโอซิลยังอยู่ในแผนถ้าทุ่มเทในการซ้อม แต่ครับแต่แต่โอซิลไม่ได้ถูกใส่ชื่อ ยี่สิบห้า นักเตะในพรีเมียร์ลีกและยูโรปาลีก นั่นแปลว่าเขาไม่สามารถลงสนามในทุกรายการหลักได้เลย แค่ซ้อมกับชุดใหญ่ไปวันๆเฉยๆ โอซิลโพสต์ทันทีผมผิดหวังอย่างยิ่งที่ไม่ได้รับโอกาสลงเล่น แต่ผมจะไม่ยอมแพ้และจะซ้อมเต็มที่เพื่อทีมเสมอ สื่ออังกฤษบางเจ้าระบุว่าเหตุผลที่โดนดรอปจริงๆนั้นไม่ใช่เรื่องฟุตบอล ข่าวก็คือเขาปฏิเสธการลดค่าเหนื่อยช่วงโควิด เพราะต้องการความชัดเจนว่าเงินที่ลดไปจะถูกใช้เพื่ออะไร สโมสรจึงไม่พอใจ แฟนบอลยังคงเห็นเขาแจกอาหารให้กับโรงเรียนในลอนดอน พร้อมกับเปิดตัวแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง ช่วยบริจาคเงินให้เด็กยากไร้ เล่นเกมฟีฟ่าสตรีมสดกับแฟนคลับ แต่เรื่องฟุตบอลนั้นมิดจัด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมซุต โอซิลได้ย้ายไปร่วมทีมเฟเนบาเช่ลีกตุรกี โดยได้ยกเลิกสัญญากับอาร์เซนอลก่อนกำหนด โดยที่ไม่ได้รับค่าชดเชยเต็มจำนวน เขาแถลงอำลาทีมด้วยข้อความสั้นๆว่า ผมจะรักสโมสรนี้ตลอดไป ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ถึงแม้มันจะจบไม่สวย แต่ผมภูมิใจที่เคยเป็นกันเนอร์ เขาไม่ได้รับแม้แต่โอกาสให้อำลาแฟนบอลที่เอมิเรตส์ ไม่ได้กล่าวในสนามหรือเกียรติยศใดๆจากสโมสร ทั้งๆที่เขาคือคนแบกทีมในยุคที่ไม่มีใครอยากมาอยู่กับอาร์เซนอล เมซุต โอซิลคือเพลย์เมเกอร์ที่ถูกลืม ในโลกของฟุตบอลที่เริ่มไม่เห็นค่าของการจ่ายบอลเหนือชั้น เขาจากไปแบบเงียบๆ แต่แฟนบอลหลายคนยังคงพูดถึงชื่อเขาจนถึงทุกวันนี้ เจ็ด ปีครึ่งกับอาร์เซนอล ลงเล่นไป สองร้อยห้าสิบสี่ นัด ทำได้ สี่สิบสี่ ประตู เจ็ดสิบเจ็ด แอสซิสต์ แชมป์ เอฟ เอ คัพ สาม สมัย นักเตะยอดเยี่ยมสโมสร สอง ครั้ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง โอซิลเซ็นสัญญา สาม ปีครึ่งกับเฟเนบาเช่ พร้อมกับบอกว่าผมคือแฟนของเฟเนบาเช่มาตั้งแต่ตอนเด็ก ตอนนี้ฝันของผมเป็นจริงแล้ว แฟนบอลบอกว่าโอซิลคือของขวัญจากพระเจ้า ช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ลงเล่นไป สิบเอ็ด นัดทั้งบอลลีกและบอลถ้วย ยังไม่มีทั้งประตูและแอสซิสต์ ตอนนี้เขาฟอร์มตกไม่คุ้นแท็กติก โดนจับเล่นลึก เจ็บหนักที่ข้อเท้าจนต้องพักยาว สื่อตุรกีบอกว่าเขาไม่ฟิตเหมือนเดิม ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นั้น โอซิลได้เป็นกัปตันทีม เขากลับมาฟิตและลงสนามได้อย่างต่อเนื่อง โดยลงเล่นไป สามสิบเจ็ด นัด ยิงได้ เก้า ประตู และแอสซิสต์ สาม ครั้ง แต่ก็มีข่าวแว่วๆว่าโอซิลไม่พอใจโค้ชอิสมาอิล คาลตัน ในเรื่องของการถูกเปลี่ยนตัวเร็วและลดบทบาท มีประโยคจากสื่อว่าโอซิลพูดกับโค้ชกลางห้องแต่งตัวว่า ถ้าไม่ให้ผมลงเล่นอย่างที่ถนัดก็ไม่ต้องส่งผมลงจะดีกว่า จนในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง เฟเนบาเช่ออกแถลงการณ์ระงับการใช้งานเมซุต โอซิลและโอซานตูฟาน โดยไม่ได้ให้เหตุผลอย่างชัดเจน โอซิลไม่ได้ลงสนามอีกเลยหลังจากนั้น มีการอธิบายอย่างชัดเจนจากสโมสร มีข่าวว่าเขากับโค้ชแตกหักจนไม่สามารถร่วมงานกันต่อได้ แฟนบอลเริ่มเสียงแตก บางส่วนบอกว่าโอซิลโดนใช้ผิดตำแหน่ง อีกฝ่ายบอกว่าเขาไม่เต็มที่มีปัญหากับทัศนคติ จนในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง โอซิลถูกยกเลิกสัญญากับเฟเนบาเช่ สโมสรโพสต์อำลาสั้นๆ เราขอให้เมซุตโชคดีกับเส้นทางใหม่ ไม่มีการจัดแมตช์อำลา ไม่มีการโพสต์ซึ้งใดๆ ทั้งๆที่เขาคือดีลที่ใหญ่ที่สุดของสโมสรในรอบ สิบ ปี ลงเล่นไป สามสิบเจ็ด นัด ทำได้ เก้า ประตูและ สาม แอสซิสต์กับเฟเนบาเช่ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่โดนเฟเนบาเช่ยกเลิกสัญญา โอซิลย้ายซบอิสตันบูลบาซักเคเฮียแบบฟรีเอเย่นต์โดยเซ็นสัญญาไป หนึ่ง ปีบวกออปชั่นขยายสัญญาอีก หนึ่ง ปี โอซิลบอกว่าผมไม่ได้ย้ายมาเพื่อเงินหรือชื่อเสียง ผมแค่อยากสนุกกับฟุตบอลให้มากที่สุดในช่วงสุดท้ายของชีวิตนักเตะ แต่ความเป็นจริงนั้นกลับตรงกันข้าม ปัญหาคืออาการบาดเจ็บเรื้อรัง เข่าซ้ายมีอาการเจ็บสะสมจากช่วงเฟเนบาเช่ ลงซ้อมได้ไม่เต็มที่โค้ชไม่สามารถส่งลงสนามได้สม่ำเสมอ นัดสุดท้ายในอาชีพค้าแข้ง เมื่อวันที่ สอง เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม ในเกมยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก ลงสนามได้เพียงแค่ สิบห้า นาที เจ็บซ้ำที่หัวเข่าอีกครั้ง หลังจากนั้นเขาก็หายไปจากทีมแบบถาวร แฟนบอลเริ่มตั้งคำถามว่าโอซิลหายไปไหน เขาโพสต์รูปเล่นแต่เกมอยู่บ้านฟิตเนส แต่ไม่ได้โพสต์เรื่องของฟุตบอลเลย มีข่าวว่าเขาปรึกษาครอบครัวอย่างหนักว่าจะพอแค่นี้ดีไหม สุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสาม เมซุต โอซิลประกาศแขวนสตั๊ดผ่าน Twitter หรือ X และ ไอ จี ส่วนตัว หลังจากคิดอย่างถี่ถ้วน ผมตัดสินใจได้ว่าถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องออกจากโลกของฟุตบอลอาชีพ โดยผมขอขอบคุณครอบครัวเพื่อนโค้ชและสโมสรทุกแห่งที่เคยร่วมงาน โดยเฉพาะแฟนบอลที่ให้การสนับสนุนอย่างไม่มีเงื่อนไขเสมอมา ตอนนี้ผมตื่นเต้นกับชีวิตใหม่ที่จะได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น สถิติค้าแข้งรวมทุกสโมสรและทีมชาติ ลงเล่นไป หกร้อยสี่สิบห้า นัด ทำได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ ประตู แอสซิสต์ไป สองร้อยยี่สิบสอง ครั้ง แชมป์โลก เอฟ เอ คัพ สาม สมัย ลาลิก้า โคปาเดเล แชมป์ยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด นักเตะยอดเยี่ยมแห่งเยอรมนี ห้า ปีติดต่อกัน โอซิลไม่ใช่นักเตะที่โดดเด่นด้วยสปีดหรือการยิงไกล แต่เขาเปลี่ยนให้โลกฟุตบอลเข้าใจว่าการผ่านบอลก็เป็นศิลปะที่ทำให้ทุกคนลุกขึ้นยืนได้ เขาอาจจะจากไปอย่างเงียบๆ แต่สำหรับแฟนบอลทั่วโลก The Assist King คนนี้จะไม่มีวันถูกลืม เมซุต โอซิลคือหนึ่งคนในตัวอย่างที่ชัดเจนว่าในโลกของฟุตบอลเป็นแค่เกม มันยังเป็นกระจกสะท้อนให้โลกภายนอกมีอคติแค่ไหน เขาไม่เคยยุ่งกับการเมืองแค่เล่นฟุตบอล แต่กลับถูกผลักให้ออกจากทีมชาติในแบบที่คนเคยพาทีมได้แชมป์โลกไม่ควรถูกปฏิบัติแบบนั้น ทุกคนคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับโอซิลสามารถคอมเมนต์ได้เลยครับ และใครที่อยากดูนักเตะคนไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย